เติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับระหว่างตั้งสุพรรณห้าอยู่แดงนะครับพบขาวปลาออฟไปชักโด่งสองอยู่น้ำเงิน
ช่างโหนกน้ำเงินนะฮะตั้งสุพรรณอยู่แดงครับสำหรับคู่นี้
อ่าเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าทีมงานพร้อมสตาร์ทเครื่องได้เลยครับ
เอฟ ซีป๊อปสวนต้มนี่
คนขับแดดร้อนแล้ว
รอบแรกมีกี่คู่ฮะ
คู่ที่สี่นะครับเราเราจะปล่อยคู่ที่สี่ออกไปแล้วระหว่างตั้งสุพรรณบายช่างชีผ้านะครับอยู่แดงกับขาวปลาออกบายช่างโหนกสองอยู่น้ำเงินติดเครื่องแล้วครับ
อ่าโพยที่ผมนะมีทั้งหมดสิบสองคู่ครับ มามาครับมาครับ
อ่าจับเรือให้มั่นคงตั้งเลนให้ดีครับเลนให้ตรงครับ
มาดูการออกตัวครับคุณผู้ชม
เอาเต้นได้เลยครับเอา
ไปครับไปครับโว้โว้เอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้น้ำเงินนำอยู่ครับแดงตามไปแล้วครับน้ำเงินนำอยู่ฮะแดงตามไปแล้ว
ครับ
น้ำเงินยังนำอยู่ครับแดงตามไปติดๆครับแดงตามไปติดๆครับ
แดงแดงไม่เอาน้ำมันนะครับ แต่ที่โคนสนามลุ้นกันน่าดูครับ
น้ำเงินนำโว้โว้อะไรบินแล้วครับบินแล้ว
นะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ
บิน บินครับคุณผู้ชมบินครับ
อ่าน้ำเงินนะครับ
บินครับน้ำเงินบินอีกแล้วครับ น้ำเงินบินไปแล้วครับคุณผู้ชมครับน้ำเงินบินครับ
ทีมงานนะครับทีมงานนะครับ หรือใครอยู่ใกล้ช่วยหน่อยนะครับช่วยหน่อยนะครับ
น้ำเงินบินครับนี่คนขับว่ายเข้ามาแล้วครับคนขับว่ายเข้ามาแล้วครับ น้ำเงินบินครับน้ำเงินบินฮะ บินไปแล้วครับบินฮะ
น้ำเงินเกิดอุบัติเหตุนะครับ ทีมงานนะส่งทีมงานไปดูนะครับ
น้ำเงินบินครับน้ำเงินบินฮะ
คู่ต่อไปรอสักครู่นะครับ
โอ้โห
ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
บินครับบินครับสามรอยอีกแล้วครับ
ขอแก้ไขอุบัติเหตุแป๊บนึงนะครับ
พิธีกรจำได้ครับสามรอยอีกแล้วครับน้ำเงินบินฮะ
อ่าทีมงานขาวปลาออฟนะครับ ทีมงานขาวปลาออฟนะครับไปดูคนขับด้วยครับ
นะเรือกำลังจะจมนะครับเรือกำลังจะจมนะฮะ นั่นแหละครับเห็นแหลมๆนั่นแหละครับ บินครับบินไปแล้วฮะแล้วก็คนขับปลอดภัยนะคนขับนะฮะเอ่อว่ายเข้าฝั่งแล้วนะครับคนขับว่ายเข้าฝั่งไปแล้วนะฮะ คนขับว่ายเข้าฝั่งอีกแล้วครับ คนขับว่ายเข้าฝั่งไปแล้วครับ นี่
เดี๋ยวคู่ต่อไปรอสักครู่นะครับ
ช่างโหนกไปครับพี่โหนกไปแล้วครับนี่นะฮะช่างโหนกไปดูครับ ช่างโหนกไปดูแล้วครับ พี่โหนกไปดูแล้วครับช่างโหนกไปดูแล้วฮะ
อาทีมงานตั้งสุพรรณนะครับมาจับฉลากนะครับ จับไปดู
นะฮะช่างโหนกไปดูแล้วครับ นะเรือยังเห็นปลายแหลมๆอยู่ตรงนั้นนะครับเรือยังเห็นปลายแหลมๆอยู่นะฮะ นะฮะว่ายน้ำไปลากเรือกันนะฮะสองคนนั่นนะครับ เรือบินครับบินครับเมื่อสักครู่นี้
สองมันกดแล้วครับ
โอ้โหบอมบอมบอกว่าบินใส่หน้าเลย จะถามเจ้าบอมนิดนึงบอมบอมเป็นไงบอม บอม
เสียไปน้ำเข้าอีกยกขึ้นเนอะ
บอม เนี่ยเจ้าบอมอยู่ตรงนี้นะฮะ บอมบอกบินใส่หน้าเลย โอ้โห บินไปนะครับไม่เป็นไรนะฮะตอนนี้ไม่ไม่เป็นไรนะฮะเขาว่ายน้ำเข้าฝั่งไปแล้วครับ โอ้บินครับเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชม
เดี๋ยวขอเคลียร์อุบัติเหตุก่อนแป๊บนึงนะครับ
นั่นนะฮะที่เห็นนะครับดำๆนั่นแหละฮะ
ไม่เจอแล้วครับ
ห้าทุ่มห้าโล พอไหม พอไหม
บอกว่ารอบก่อนอะไรนะ <laughs> รอบก่อนเอ่อขับต่อได้รอบนี้เอาใหม่ครับปลอดภัยก็
เดี๋ยวรอทีมงานขาวปลาออฟก่อนนะครับ
ก็พอครับ
กำลังเก็บกู้เรือที่เกิดอุบัติเหตุอยู่นะครับสักครู่นะครับใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชม เรามีให้ท่านชมกันยันมืดไม่ต้องกลัว
เอฟ ซี ช่างชิดนะฮะนี่ บินแล้วครับใช่ครับจิรวัตรบินแล้วครับ นะก็ไม่เป็นไรฮะคนคนขับไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่นะตอนนี้เรือลำต่อไปก็มารอแล้วนะฮะเรือลำต่อไปก็มารอแล้วครับ พี่เมื่อกี้ถึงเส้นชัยใครเขาอันเมื่อกี้นี้บอมเข้าใช่ นะเมื่อสักครู่นะฮะแดงก็เข้าไปครับตั้งสุพรรณฮะ นี่นะครับตัวขับคนนี้ไม่ธรรมดาครับนี่นะฮะนี่นี่ ผมก็ เอฟ ซี เขาอยู่ครับนี่ไม่ธรรมดาครับพี่คนนี้ครับ นี่ครับนี่สุดยอดครับคนนี้ ฝีมือเขาไม่ธรรมดาชื่อพี่อะไรครับคนนี้ชื่อพี่อะไรฮะ เนี่ยครับคนนี้ฝีมือครับโอ้ขับเรือไม่ธรรมดาครับ น้ำนิ่งมากใช่ฮะน้ำนิ่งครับน้ำแบบ คือบรรยากาศดีมากครับแล้วไม่มีเรืออ่ามาวนเล่นเลยครับแถวนี้ไม่มีเรือมาวนเล่นเลยฮะ นี่นะฮะให้ดูบรรยากาศครับบรรยากาศดีมากครับดูไหม นี่ครับบรรยากาศดีมากครับ เอฟ ซี สิทธิโสธรนี่เดี๋ยวได้เจอกันอีกครับสิทธิโสธรพี่สิริทศสวัสดีครับชมอยู่นะนี่พ่อฝากความคิดถึงมาสวัสดีนะครับกับคุณพ่อของพี่สิริทศด้วยนะครับ นี่นะดูบรรยากาศที่นี่ครับ ก็สบายดีนะบรรยากาศนะครับ อยากเห็นคนไทยบินได้ครับบินไปแล้วครับบินไปแล้วเมื่อสักครู่ครับ
อ่าพี่ไก่ครับขอน้ำให้พนักงานปล่อยเรือหน่อยครับ
นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วฮะ ใส่บ็อกเซอร์มาแล้วครับนี่ครับ กลับมาแล้วครับ นี่ฮะกลับมาแล้วครับ ที่นี่ก็ร้อนครับบอกให้เลยที่นี่ที่นี่ก็ร้อนนะครับร้อนนะ
ทีมงานข่าวปออฟนะครับถ้าเรียบร้อยแล้วมาแจ้งด้วยนะครับ
ให้กำลังใจเมฆหน่อยนี่ อ่าอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงเชือกอย่าโดนเชือก
เขาบอกเขาบอก
อ่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับขาปออฟแข่งได้แล้วครับ อ่าเรามาดูคู่ที่ห้านะครับระหว่างช่างวันหนึ่งกับขาวปออฟสี่นะครับช่างวันหนึ่งอยู่แดงนะครับขาวปออฟสี่อยู่น้ำเงินนะครับ เดี๋ยวรอเรือเคลียร์ปลายสนามแป๊บนึงนะครับมีเรือปลายสนามอยู่
สักครู่นะครับสักครู่แชร์ด้วยครับพี่ๆทุกท่านนะฝากแชร์กันด้วยนะครับสำหรับนะฮะท่านใดที่ ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเพจ djkai ไลฟ์สดนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ นะสำหรับนะฮะรอบนี้ช่างวันจะอยู่แดงครับขาวปลาออกจะอยู่น้ำเงิน